ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดตรวจเยี่ยมชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 บ้านเขาล้านครับ วันนี้ 14 ตุลาคม 2557 เวลา 11 นาฬิกานาวาเอกอนุชานาคทับทิม ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดและคณะนายทหารเดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่จังหวัดตราดโดยมีนาวาเอกยุทธนาสระดีหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 บ้านเขาล้านและกำลังพลแถวรอรับการตรวจเยี่ยมณบริเวณหน้ากองบังคับการชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 นาวาเอกอนุชานาคทับทิมผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกล่าวว่าการเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยในวันนี้เพื่อดูความพร้อมด้านกำลังพลและแผนการปฏิบัติงานอีกทั้งเพื่อเป็นฝันและกำลังใจแก่กำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งพื้นที่ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 บ้านเขาล้านเป็นพื้นที่สูงชันยากแก่การปฏิบัติงานจึงสั่งกำชับให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยดูแลกำลังพลให้อยู่ในระเบียบวินัยและประพฤติตนเป็นคนดีไม่สร้างความเสื่อมเสียแก่หน่วยอีกทั้งยังสั่งการให้ดูแลด้านชีวิตความเป็นอยู่สวัสดิการด้านต่างๆที่พึงจะได้รับ หลังจากนั้นได้รับฟังการบรรยายสรุปแผนการปฏิบัติงานของชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 บ้านเขาล้านโดยนาวาเอกยุทธนาสะดีหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 เป็นผู้กล่าวรายงานการปฏิบัติและปัญหาด้านต่างๆที่ผ่านมาเช่นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของชาวกัมพูชาเมื่อตรวจพบจะทำการผลักดันกลับประเทศทันทีอีกทั้งปัญหาแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ลักลอบตัดไม้พยุงและขนส่งออกนอกประเทศทางทะเลรวมถึงลักลอบขนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์และแก๊สถุงต้มออกนอกราชอาณาจักรเป็นต้น
ข้าราชการตำรวจกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนตราด
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดตรวจเยี่ยมร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนตราดบ้านท่ากลุ่มครับ วันนี้ 14 ตุลาคม 2557 เวลา 13 นาฬิกานาวาเอกอนุชานาคทับทิมผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดและคณะนายทหารเดินทางตรวจเยี่ยมร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนตราดบ้านท่ากลุ่มโดยมีพันตำรวจตรีประกรณ์บุภาครผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนตราดและกำลังพลแถวรอรับการตรวจเยี่ยมณบริเวณหน้ากองบังคับการกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนตราด นาวาเอกอนุชานาคทับทิมผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกล่าวว่าการเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยในวันนี้เพื่อเป็นฝันและกำลังใจให้กับกำลังพลของตำรวจตระเวนชายแดนในการปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อป้องกันและปราบปรามปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าการลุกป่าโดยเฉพาะการลักลอบตัดไม้พยุงและไม้สำรองอีกทั้งปัญหายาเสพติดที่ระบาดอยู่ในพื้นที่จังหวัดและพร้อมในการประสานงานขอกำลังการเข้าจับกุมตรวจจับยึดผู้กระทำผิดกฎหมายในด้านต่างๆ หลังจากนั้นรับฟังบรรยายสรุปแผนการปฏิบัติงานจากพันตำรวจตรีประกรณ์บุภาครผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนตราดบ้านท่ากุมถึงขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในด้านต่างๆรวมถึงปัญหาในพื้นที่ที่สามารถตรวจจับยึดไม้ของกลางเช่นไม้พยุงได้อย่างต่อเนื่องเพราะไม้มีราคาแพงจึงเป็นแรงจูงใจให้มีผู้ลักลอบกระทำผิดกฎหมายแอบโค่นและนำออกนอกพื้นที่อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการเข้าจับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้โทษสามารถดำเนินการและประสานงานร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดในการปฏิบัติงานจนประสบผลสำเร็จครับ
คนคงสังกัด 588 จำหน่าย 30 คงกอง 558
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดตรวจเยี่ยมชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1 บ่อไร่ครับวันนี้ 14 ตุลาคม 2557 เวลา 15 นาฬิกานาวาเอกอนุชานาคทับทิมผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดและคณะนายทหารเดินทางตรวจเยี่ยมชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1 บ่อไร่ โดยมีนาวาเอกวงดนัยปานนิ่มหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1และกำลังพลแถวรอรับการตรวจเยี่ยมณบริเวณหน้ากองบังคับการชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1นาวาเอกอนุชานาคทับทิมผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกล่าวว่าการเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยในวันนี้เพื่อเป็นฝันและกำลังใจให้กับกำลังพลของชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1 บ่อไร่ในการปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยตามแนวชายแดนรวมถึงเพื่อรับทราบความคืบหน้าการปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของกองทัพเรือรวมทั้งข้อขัดข้องในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทกับกำลังพลว่าหน้าที่ของทหารทุกนายคือการปกป้องประเทศชาติไม่ให้ผู้ไม่หวังดีมาสร้างสถานการณ์ร้ายในพื้นที่ได้ที่ผ่านมาเราต้องสูญเสียกำลังพลอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินไปจำนวนหนึ่งนายในการปฏิบัติหน้าที่จับกุมมือปาระเบิดเวทีกปปส.ตราดเพราะฉะนั้นทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไข อย่างไรก็ตามขอให้ทหารทุกนายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเราต้องเดินหน้าปฏิบัติการเชิงรุกต่อไปโดยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อความสงบสุขและได้ย้ำกับกำลังพลว่าขอให้มุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อสังคมปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และทุ่มเทแรงกายแรงใจในการรักษาประเทศชาติให้ถึงที่สุดครับ